อ่าสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆคนใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาฝนฟ้าก็คงจะ ห่างๆไปแล้วเนาะบัดเนาะขันบ่ตัวไม้บ่เขามาอีกนะครับ อ่ะเขากำลังม่านพี่น้องนะครับ ข้าวกำลังมานข้าวตั้งท้องแล้วนะครับ นี่ละเขาไอ <coughs> อินซี่นี่ละเขาน้ำขี้งัวนี่ละเนี่ยโอ้งามขนาดพี่น้องนะครับ อ่ะแดดออกยามมื้อเช้านะครับ อ่ะพาพี่น้องย่างชมวิวทิวทัศน์ไปจะเข้านะครับ โอ้เขาลูกพี่ใหญ่งามอีหลี น้ำใสแล้วนะครับน้ำใสแล้ว โอ้เขาไหม เอางงเงงงเงกับปัน ขี่เมาถือเลยฮะนี่ ปุ่นอ่ะโอ้ยเขาแล้วนะ พอเห็ดเบิดปีแล้วได้ปุ๋ยฟรีนี่พี่ ไหลลงไปเจ้าพี่ พี่อาบลงไปพี่ งามเสียตัวบ้าเนี่ย เอาแดด ออกแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากบ่เห็นแดดมาหลายมือเนาะ <coughs> วังสองสามมือ ตกลงจนแถวนี้จนอังทีบ นะไป พืชพักพืชพันธุ์ของเฮาเป็นจังไดบ้าเนี่ย โอ้ สับสาเฮาโตวันโตคืนเนาะจามจุลีอันนี้ต้นจาน จานสีแดง นะยางเลาะมึงจะเข้า น้ำในเป็นจังไดปูปลาหน้าเหนียว สะออนแต่เข่าลูกพี่ใหญ่เพิ่นเลยโอ้คักคักคัก นะ สิฝากท้องกับลูกพี่ใหญ่นี่ล่ะนี่ นะก่อได้ก็ว่าสันพี่น้องนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยจ้างเม็ดเลย นี่กับปุ๋ยหมักขี้ง่วนเนี่ยละไหลลงไปโดยเฉพาะมองนี่ นี่กองปุ๋ยหมักของเศร้าทุ่ง อาบหะลงมาเนี่ยเบื้องเข่าไปพุ่น กันตัวลงให้หน้าไปเนี่ยท่วมหัวแน่นอน เข่าปลานี่นะครับ อ่ะน้ำเริ่มใสแล้วพี่น้องเด้อ อ่ะเดือนสิบ นะครับ มีแต่สิหนาวเท่านั้นเนาะเขาช่วงปลายฝนแล้วบ่เนี่ยอ่าปลายฝนแล้วจะเข้าหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นว่อยๆยามมื้อเช้ามีหมอกแน่จักหน่อยแล้ว โอ้บรรยากาศพี่น้อง แดดออกแล้ว อืมน้ำยังบ่มีทาว่าสะลงอยู่น้ำยังส่งอยู่ตัวนี้ หรือมันจะเข้า เอ่ออิหยังก็ อิหยังก็จะเข้า ตามเพลงเขาว่าว่าเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งคิดว่าน่าจะเต็มตลิ่งอยู่ปีนี้ <laughs> เพราะว่ามันหลายโพด <laughs> อ่า โอ้พระอีหินยุบโอ้ยสวยพี่น้องเจอน้ำไปวัง สองสามหมื่น บ่ขึ้นอีกเลยสำหรับผักอีหิน หมูผักอีตูยักษ์ ผักอีตูยักษ์คิ้วๆนี่ เอาไปคั่นเอาน้ำมันไปเป็นน้ำยาไล่แมลงก็ได้เด้นี่ ผักอีตูยักษ์ผักคิ้วๆนี่เนาะ สังเกตบ่บ่แม่บ่มีแมงมาซูนเลยนี่ นะครับบ่มีแมงมากัดเลยก็แสดงว่าสามารถไล่แมลงได้เนาะกินของเขา เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง แม่ขิว ผักอีตูยักษ์ผักอีตูใหญ่ <laughs> ข้างทาง อ่ะ น้ำเต็มที่เลยพี่น้องพุ่น อ่ะสวนเฮาก็กำลังขึ้นมะพร้าวกำลังใหญ่ จะได้จัดการกับคงสิแม่นค่าเนี่ยละปกงูเบิด บางสองสามมือน้ำท่วมทางตัวนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวมัน แล่นไล่ป่าอยู่ <laughs> พืชพันธุ์ของเขาเป็นจังไดกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว โอ้กำลังงาม กองปุ๋ย อ้าอย่าฆ่าก่อนนี่ไหมไม่พอได้ตัดออกให้เลยตัวนี้ โอ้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 อ๋อยังเละเปียเปียดอยู่พี่น้องนะครับเนื่องจากว่าฝนเพิ่งขาดไปสองมือสองมือนั่นเอง สาคูยักษ์สาคูใหญ่ ออกดอกเลยพี่น้อง ดอกบ่ต่างจากหวานจ้าลังสีตัวนี้ นะ คล้ายๆกันเลย มันสิญาติลังสีใช่บ่ เดี๋ยวจังทำเบิ่งหัวเขาเนาะ จะเป็นจังได อ่ะหญ้ากำลังงาม จากอะไรไปได้พี่น้องสุมกันอยู่รถเกษตรพอเพียงอีหลีสมเขาว่าเกษตรพอเพียงอีหลีตัวนี้ เกษตรผสมผสาน <laughs> แต่หากบ่ทันพ่อดอก <laughs> ผสมผสานเนาะ อันนี้เป็นแล้วเอากล้วย ตกเครือแล้วกล้วยตกเครือแล้ว ตัวนี้ก็ได้แก้วตัดปีไปแกงใส่กระดูกไก่แล้วเรียบร้อย พริกก็กำลังงาม เอาปุ๋ยใส่ให้ พริกพี่น้องพริกพริก คักแต่พริกนี่แหละเนี่ยเจอปุ๋ยขี้ไก่เข้าไปมากากซากเลย ย้อนแสงเลยจักหน่อย เผา ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วปะเนี่ยนะครับ ได้ปุ๋ยได้ยังเข้าไปพอ โคโลขี้เหร่เลยปุ๋ยหากินเอา ใส่ให้แล้ว ผักติ้วผักพื้นบ้านพี่น้องผักพื้นบ้านเนาะ ฝรั่งกิมจู พี่น้อง ว่าจะมาห่อหมากห่อผลกับบ่ได้ห่อจ้าเถื่อ นี่นี่นี่ใช่ละ นี่นี่นี่เพิ่งเห็นห่อนหมาก มันงำกันเนาะจากอะไรเป็นอะไรเอารถ โอ้กล้วยอีหยังนี่ กล้วยหอมบ่หอมทองบ่จังใด มาเหี่ยวแซ่บๆปานกล้วยเบิดสภาพแท้ <laughs> เอามาหุงต้นนี้นั่นใหญ่เลยพี่น้องนะพร้อมที่จะได้ตำแล้วเนี่ย อ่ะหมากเขาก็กำลังเริ่มดกเนาะ หลังจากที่เขา ตัดแตงใบแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป หมากตัวเตี้ยนเลยหมากหุงเขา อ่ะโดนๆออกสำรวจสวนเท่านึงพี่น้องนะครับ ออกสำรวจหัวสำรวจสวนอีกเสี้ยวนึงหลังจากฝน หยุดเนาะว่าหันฝนเล็งโทษ อันยั่งก็ยั่งอันตายก็ตาย <laughs> โอ้พี่ขี้หนูนะพี่น้อง ต้นเล็กๆเนี่ยเนี่ยติดดินนี่เนี่ย เอาล่องไปใส่กับสมพักแล้วโอ้คักขนาด อันนี้เป็นว่านจอดได้พี่น้องนะว่านจอดนะครับหมายถึงว่า ถ้าเป็นบาดเป็นแผลนะครับ เอาใบว่านตัวนี้ไปร่นไฟพอยุบๆแล้วก็ใส่พันบาดพันแผลหรือคั่นเอาน้ำจากใบเขาใส่แผลนะครับเฮ็ดให้แผลหายเร็วขึ้น นะครับแผลดีเร็วขึ้นนะครับ จอดเร็วขึ้นหรือเอิ้นว่านจอด อ่ะเป็นว่านสมุนไพรที่ ได้มาปลูกขยายไว้เนาะนะครับยังบ่หลาย เป็นกอเป็นกอแม่นบ่เลยว่านจอดนะครับใบคล้ายๆกับว่านซักมดลูกแต่บ่แม่น นะครับว่านซักมดลูกจะอยู่ทั้งนั้นนะครับ ยายเจ้ามาถัง หญ้าถังค่าให้ ใกล้แล้วบ่เนี่ย ใกล้แล้วบ่ <laughs> กลายไปกับบีบกลายมากกับบีบ บีบดูตัวดูสุกส่วนตัวบีบดูไร พริกพี่น้องนะครับพอได้กินอยู่ ลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับพืชผักสวนครัวเขาเนาะ มะเขือปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นหมากให้กินไปเรื่อยๆพี่น้องเนี่ย ปลูกแต่ปีไก่นี่ จะเอาไปซุปใส่ปลาข้อน้อยมันนะคักอยู่ น้ำยังตึงๆอยู่ แหมมันล่ม ไม่ลักผ้าลักล่ม ถึงสิลักสิล่มแต่ก็ยังหมากคือเก่าเนาะเราจะหาลักมาซักให้ไหมอยู่ นักหมากบ่คือจังได หมูขี้ดินอยู่ นี่ก็หวานจอดพี่น้อง นี่มาแล้วเนี่ยอากาศแหล่ๆนี่ นั่น เอา ทดแทนต้นที่มันล่มไปเนาะ วังฝนน่ะฝนเรียงๆ ผ้าต้นผ้าหมากงวยเลย โอ้หกพี่น้องแล้วจะบูรณะไหมให้ ฝนฟ้า เศร้า กว่านี้ก่อน โอ้ยอดผักปังพี่น้อง ผักปังผักปรังพวกนั้นยอดไหม หนึ่งเส้ปลา พริก หมูไปเลียดลูกพี่ พี่น่ะ ยังหมากกากซากคือเก่าอยู่ เก็บกินซุมือ อืมอืมอืม มีโอกาสเลาะหัวเลาะสวนอีกรอบนึงนะครับ มะขามป้อม กลายเป็นข้าวหมกทั่วผู้ก็หมองกว่า เหยียบยังบาด โอ้หกแห้ง อ้าวบักฮุ่ง นอนอยู่นี่แหล้วเนาะ มันจังบ่เอายากก็เถอะ มันยากมาบิดตับเลย ดกขนาด เห็ดพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ดยังนี่ เห็ดยังก็จะเสี่ยงเถอะเนาะเซ็ตคลอได้ฮะ ดินอุดมสมบูรณ์ดี จักเห็ดจักล่าเกิด ฝรั่ง หมากสีดา หัวตัวนี้เต้นนี่พี่น้อง นะ พี่ อืม ยังเน่า บ่เน่าตัวนี้ต้องบ่เน่า น้ำก็ยังส่งคือเก่าละน้ำก็ได้ อ่ะมาหุ้งข้าวหลังจาก ตัด ซุ่ม มันขึ้นแซมทิ่มป่วยให้เหลือต้นเดียว ก็เริ่มติดหมากแล้วพี่น้องเริ่มติดหมากแล้วนะครับ อ่ะนี่มาหุงอ้อมบ้านเลยปีนี้ บ่อึดแล้วมัน สังเคราะห์แสงขยายจากหัวกุ้ง กำลังแดงเนาะ เปลือกโทษโทษโทษขึ้นนอน นอนก็นอน ช่วงนี้ก็เลยแดง อ่ะคลิปนี้เท่านี้ก็พี่น้องเง่าแล้วบ่นะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ